ก็จะมาอยู่ในรายการสคริปต์ศูนย์เก้าหรือ เอกเอกนะจ๊ะ เราก็จะมา อยู่ในเกม Line Ranger โทรศัพท์ของเพื่อนผมนะฮะ
เฮ้ยลูกกินข้าวแล้ว
ไอ้เชี่ย
เฮียต่อยแม่งเลยปวดอะ
เออปวด
ไปแล้วครับคัดอุดดาวเอเลเน่ไม่มีครับ
เลนี่สาวจอมพลังพลังเอง พลังชีวิต สี่สิบล้านดิเก้รอเล่นสี่ล้านใช่ไหมพลังชีวิต
ใช่เหรอ
ใช่
มันเจ็ดดาวเลยแค่สี่ละ ทางนี้
แต่พลังโจมตีเจ็ดหมื่น เอ้เจ็ดแสนเจ็ดแสน
แต่นี้ใช้เพื่อนไหมใช้เพื่อนไปก่อนเอาไปเอาไปตุนตุนก่อน
เพื่อนเฮียหู กูอยากมีระดับมาสเตอร์มาส่งเพื่อนให้กูหน่อยสิ
เอาพ่อเอาแปดห้า
เพื่อนกากาก็พอแล้ว กูมีเทคนิคในการอันนี้ ในการเล่นดาบพวกนี้เว้ย ส่งเพื่อนไปก่อนเลย เอ้ยมันไม่เห็นเลย โอเคเห็นละ
เราต้องไปคัดเยอะๆนะเว้ยคัดสแปดไป คัดอะต้องไปคัดเยอะๆเออสองดาวลิงอะ
ครับครับเนี่ย เฮ้ย ไปใกล้ไง
ไม่มันตัวปีไกลมันอยู่หลัง แล้วส่งตัวไปลงหน้า
ว่ากูวางเนี่ย เออเหี้ย วางอ่ะดีแล้วสัตว์ เอ้าชนะเฉยเลย โหชนะแบบง่ายดายไม่ต้องใช้เพื่อนก็ได้นะพูดถึง
อวดอวดละอวด
เราจะเพิ่มในทีมทำแปะเหงานะ ไม่ค่อยชัดเลย อยากสุ่มอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
กาชาเนี่ย สุ่มไม่ได้ เพชรมึงน้อยหน่อยนะ
มีตัวใบหนึ่งอะ
ใช่หรอ
ใบเดียวไงใช้เลยไม่ได้มันต้องสองใบอย่างต่ำ
ไปเดียวเฮียอะไรไม่มี ไม่มี
มี เฮ้ย เออว่ะลืมไปเลยมันครึ่งแม่ด้วยว่ะ เฮียต่อยแม่งเลยสัตว์เอ้ยคิดว่าโหดเหรอทำรายการอะไรสัตว์
เออกูคิดว่าโหด
สัตว์เลยบอกอะไรก็มีอะไรรายการในการที่หมายหวย
เก่งกว่ามึงไงสัตว์ กูกีฬามึงอะไรฮะ
หน้ามันเป็นว่าจีบสาวเก่งเฮียโอ้โห จีบผู้หญิงตูดใหญ่
กูไม่ได้จีบมันมันชอบกูเองไอ้ควาย ควายเอ้ย